ลูกเขยมังกรบทที่สามร้อยเก้าสิบสามประลองบุ๋นกับบู้ เฉินเฟิงไม่ได้สนใจไปเหวินซั่ว เขาหันไปมองหลินหวั่นชิวเขาถามเธอหน้ายิ้มยิ้มว่า เธอชอบเขาไหม ไม่ชอบ หลินหวั่นชิวไม่มีลังเลสักนิดแทบจะตอบทันทีที่จบคำถามเลย โอเค เฉินเฟิงพยักหน้าเบาๆเบนสายตาไปที่ไปเหวินซั่ว ได้ยินแล้วใช่ไหมหวั่นชิวไม่ชอบนาย ได้ยินแล้วแล้วไงต่อล่ะ สีหน้าไปเหวินซั่วดูทะมึนโดนหลินหวั่นชิวปฏิเสธหลายต่อหลายครั้ง ทำให้คนที่ภูมิใจในตัวเองมาโดยตลอดอย่างเขาเริ่มรับไม่ไหวแล้ว จากนั้น เฉินเฟิงยิ้มบางๆ จากนั้นนายก็ไสหัวไปได้แล้วไง หวั่นชิวไม่ชอบนายนายยังหน้าด้านตามเกาะแกะเธออยู่ที่นี่ มันมีความหมายอะไรล่ะ หน้าด้านตามเกาะแกะ คำอธิบายเบาๆไม่กี่คำประหนึ่งฝ่ามือตบหน้าไปเหวินซั่วดังฟังชัด เขารู้สึกว่าหน้าของตัวเองเจ็บแสบเอามากๆ แต่เขายังข่มความโกรธในใจไว้พูดเสียงต่ำว่าจะให้ฉันไสหัวไป ได้ เอาความสามารถมาวัดกันถ้านายมีความสามารถอะไรที่ทำให้ฉันไสหัวไปได้ ฉันจะไปเอง ความสามารถอะไรทำให้นายไสหัวไปได้ เฉินเฟิงยิ้มน้อยๆ ความสามารถที่ทำให้ฉันยอมรับได้ ไปเหวินซั่วยิ้มเย็น ก่อนนี้ฉันเคยพูดไว้ถ้านายเป็นลูกผู้ชายแล้วก็ให้ขึ้นเวทีมาสู้กับฉันซึ่งซึ่งหน้า คนแพ้ก็ยออมรามือไปจากหวั่นชิวเอง ได้ ไม่รอไปเหวินซั่วพูดจบเฉินเฟิงรับปากทันที ไปเหวินซั่วอึ้งชั่วขณะก่อนจะดีใจมากเขาไม่คิดว่าเฉินเฟิงจะกล้ารับปากจริงๆและยังรับปากไวมากด้วย นายแน่ใจ คนแพ้ต้องไปจากหวั่นชิวนะ แน่ใจจะแข่งบุญหรือบู้นายเลือกเลยไม่ว่าจะแบบไหนฉันรับคำท้าหมด เฉินเฟิงพูดเสียงเรียบวิธีที่ดีที่สุดในการรับมือคุณชายหญิงทรนงอย่างไปเหวินซั่วคือใช้ความสามารถที่เหนือกว่าจัดการเขาให้อยู่หมัด นายรับหมด นายจะเอาอะไรมารับ ไปเหวินซั่วยิ้มเย็นอย่างดูถูก เจ้าโง่เฉินเฟิงยังคิดว่าตัวเองเก่งอีก แค่ไอ้กระจอกที่ขับรถซันตาน่ามือสอง มีอะไรมาเทียบกับผู้สืบทอดกิจการหมื่นล้านอย่างเขาได้กัน นายไม่ต้องยุ่งว่าฉันใช้อะไรรับ นายแค่บอกว่าจะบุญหรือบู้ก็พอ เฉินเฟิงพูดเสียงเรียบ บุญละกันบู้คงไม่ต้องหรอกฉันกลัวควบคุมตัวเองไม่ได้ขึ้นมาแล้วจะซ้อมนายจนปางตาย วันนี้เป็นฤกษ์ดีไม่ควรเห็นเลือด ไป๋เหวินซั่วพูดอย่างเย่อหยิ่ง เดิมเขาคิดจะเลือกประลองบู้แล้วซ้อมเฉินเฟิงปางตายกลางเวที ให้บทเรียนที่เฉินเฟิงจะลืมไม่ลงไปตลอดชีวิต แต่ถ้าทำแบบนี้จะส่งผลกระทบด้านลบต่อชื่อเสียงมหาลัยจงไห่ ทำให้คณาจารย์ไม่พอใจเขาได้ บังเอิญจริงฉันก็คิดแบบนี้เหมือนกัน เฉินเฟิงเลิกคิ้วบอกจำเป็นต้องพูดจริงๆว่าโชคของไปเหวินซั่วไม่เลวเลยถ้าเขาเลือกประลองบู้คงไม่มีแม้แต่โอกาสจะลงมือ นายก็คิดแบบนี้ด้วย ไปเหวินซั่วหลุดหัวเราะพรืดขยะอย่างเฉินเฟิงกล้าพูดโอ้อวดคำโตไม่กลัวกลืนน้ำลายตัวเองหรือไง ใช่ เฉินเฟิงยังคงนิ่งสงบเหมือนเดิม ดีดีมาก ในเมื่อนายจะแข่งบุญงั้นฉันก็จะแข่งบุญกับนาย แต่ก่อนแข่งฉันจะบอกนายไว้ก่อนเรื่องการเล่นดนตรีการเดินหมากการเขียนหรือการวาดภาพนี่คนธรรมดาหลายคนไม่มีโอกาสได้สัมผัสตลอดชีวิต ตอนฉันเจ็ดขวบก็เรียนรู้ครบหมดแล้ว นายก็เห็นฝีมือการเดี่ยวเปียโนของฉันเมื่อกี้แล้วนี่ ระดับของฉันอาจจะไม่สูงสุดระดับประเทศ แต่ถ้าแชมป์เมืองนี่ง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือเลย ดังนั้นไม่ใช่ฉันดูถูกนายแข่งบุญกับฉันนายไม่มีโอกาสชนะเลย ถ้าแข่งบู้นายอาจจะพอมีหวังชนะอยู่บ้าง ทำไมพูดมากจังจะแข่งไหมเนี่ย ไม่รอไปเหวินซั่วพูดจบเฉินเฟิงขมวดคิ้วตัดบทเขาเพลงเฟือไรเอลีเซอร์ที่ไปเหวินซั่วเล่นเมื่อกี้เขาฟังแล้ว ฝีมืออาจจะดีกว่าคนธรรมดาหน่อย แต่ถ้าเทียบกับมืออาชีพแล้วไม่เข้าขั้นเลย ไม่รู้ว่าตัวไปเหวินซั่วเอาความมั่นใจมาจากไหน แก ไปเหวินซั่วโกรธจัดและถลึงตาใส่เฉินเฟิง ในเมื่อแกอยากหาเรื่องแพ้งั้นก็แข่งกันเลย อย่าหาว่าฉันไม่ให้โอกาสแกแข่งบุญจะแข่งอะไรแกเลือกเลยแกถนัดอะไรฉันก็แข่งอันนั้นกับแก น้ำเสียงไปเหวินซั่วเย่อหยิ่งขั้นสุด เขาไม่เพียงจะชนะยังต้องชนะขาดลอยด้วยส่วนวิธีที่ดีที่สุดในการชนะขาดลอยคือให้เฉินเฟิงแสดงความสามารถที่ถนัดที่สุดออกมา จากนั้นเขาจะเอาชนะเฉินเฟิงในสิ่งที่เฉินเฟิงถนัดที่สุดเนี่ยแหละ งั้นก็เปียโนละกันที่นี่มีแกรนด์เปียโนอยู่พอดี เฉินเฟิงหันไปมองเปียโนด้านข้างและพูดออกมา แกแน่ใจนะว่าจะแข่งเปียโนกับฉัน ไปเหวินซั่วเบิกตากว้างเขารู้สึกเหลือเชื่อมากนี่เจ้าโง่เฉินเฟิงสมองจมน้ำแล้วหรือไง มันมองไม่ออกเลยหรอว่าสิ่งที่ตัวเขาเองถนัดมากที่สุดคือเปียโนนะ เสียงฮือฮากึกก้องเมื่อกี้ตอนเขาเดี่ยว เฟือไรเอลีเซอร์เฉินเฟิงมองไม่เห็นหรือไง แน่ใจ เฉินเฟิงยิ้มบางไปเหวินซั่วอยากฉีกหน้าเขาเขาเองก็ใช่ว่าไม่อยากฉีกหน้าไปเหวินซั่วนี่นา ไปเหวินซั่วเพิ่งจะเดี่ยวเฟือไรเอลีเซอร์และได้หน้าไปมากโขอยู่นี่ งั้นฉันจะใช้ความสามารถที่แท้จริงเหยียบนายให้จมดินอยู่ภายใต้ฝ่าเท้าฉันนี่แหละ ดีดีดี ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่คิดเลยว่าแกจะตาไร้แววขนาดนี้ ไปเหวินซั่วดีใจมากเขาพูดคำว่าดีติดกันสามครั้งเฉินเฟิงแข่งเปียโนกับเขานี่มันคือการปล่อยไก่ของหนูต่อหน้าราชสีห์ชัดๆ แกจะเล่นเพลงอะไร ไปเหวินซั่วถามไม่รอเฉินเฟิงตอบเขาก็ซ้ำอีกคำว่า บอกก่อนเลยนะไม่ว่าแกจะเล่นเพลงอะไรฉันจะเล่นเพลงเดียวกันกับแก มีแต่วิธีนี้เท่านั้นที่จะหยามน้ำหน้าเฉินเฟิงได้จังหนับ ทำให้เฉินเฟิงรู้ว่าความแตกต่างระหว่างคนกระจอกกับคุณชายอย่างเขาน่ะมันมากแค่ไหน เฉินเฟิงยิ้มน้อยๆพลางว่า เฟือไรเอลีเซอร์ อะไรนะ แกจะเล่นเฟือไรเอลีเซอร์ เฉินเฟิงพูดจบไปเหวินซั่วเบิกตากว้างไอ้กระจอกนี่ไม่กลัวตายหรือไงแข่งบุญแล้วเลือกแข่งเปียโนว่าแย่แล้ว เพลงที่จะแข่งดันเหมือนของเขาอีก มันไม่รู้คำว่าตายสะกดยังไงจริงๆหรอ ทำไมมีปัญหาหรอ เฉินเฟิงถามเสียงเรียบ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาฮ่าฮ่าไปเหวินซั่วหัวเราะร่าเฉินเฟิงหาเรื่องเสียหน้าเองแท้ๆถ้าเล่นเพลงอื่นบางทีคนดูที่ไม่เข้าใจเปียโนอาจจะแยกความแตกต่างของระดับฝีมือพวกเขาไม่ออกเท่าไหร่ วัยรุ่นหนุ่มสาวสมัยนี้ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงกันเลยนะ โซน วี ไอ พี จูชิ่งเฟิงกุมขมับส่ายหัวน้ำเสียงดูถูกเฉินเฟิงรับปากแข่งกับไปเหวินซั่ว ทำให้เขาประหลาดใจพอดูแล้วแต่ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือ ตอนนี้เฉินเฟิงจะเล่นเพลงเดียวกับไปเหวินซั่วด้วย นี่มันเอาไข่ไปกระทบหินชัดๆ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงหรอ ฉู่ชิ่งฉือยิ้มนิ่งถ้าเป็นคนอื่นเธออาจจะคิดเหมือนกับจูชิ่งเฟิง แต่นี่คือเฉินเฟิง ถึงจะเคยเจอเฉินเฟิงแค่ครั้งเดียว ตามที่เธอเข้าใจในตัวเฉินเฟิงแล้ว เขาไม่เหมือนคนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเลย นอกจากความสามารถด้านศิลปะการต่อสู้ที่น่าตกใจแล้ว ฝีมือเปียโนของเฉินเฟิงคงไม่ด้อยไปกว่ากันเท่าไหร่แน่ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ โชคชะตาชักพา